วันนี้จะชวนโปตามมาเล่น SUP แล้วก็มาเล่นโยคะกลางแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ
ตรงด้านล่างจะมีฟิน ถ้าโดนกระแทกเข้าไปไม่ฟินค่ะ นะอุ้ย
Good morning ครับทุกคน สวัสดีครับน้องเอม
สวัสดีค่ะ
เช้ามากเลยอะวันนี้เอมนัดแต่เช้ามาจะชวนมาทำอะไรครับวันนี้
วันนี้จะชวนโปตามมาเล่น SUP แล้วก็มาเล่นโยคะกลางแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ
จริงก็เตรียมตัวเตรียมใจมาระดับหนึ่งแหละพอบอกโยคะโอ้โห
โปตามเคยพาย SUP มาก่อนไหมคะ
ไม่เคยสักอย่างเลยครับ ซับก็ไม่เคยโยคะก็ไม่เคย
โยคะ วันนี้จะได้มาลองเล่นกัน
แล้วทำไมต้องกลางน้ำด้วยครับ
เพราะว่าวันนี้นะคะเราอยู่กันที่ SUP Station จังหวัดปทุมธานีนะคะ แล้วก็เราจะมาลองเล่น SUP แล้วก็โยคะกลางแม่น้ำเลย เพราะว่าเราจะได้ทั้งความตื่นเต้นสนุกสนาน แล้วก็ได้ความ peaceful กลับไปด้วยค่ะ
โอ้ตอนนี้ผม peaceful มากเลยนะเนี่ยดูตาเลยปรือเลยอ่ะวันนี้นัดกับครูอ้อมไว้
ใช่
นะครับเราไปหาครูอ้อมกันดีกว่า
ไปค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะ
สวัสดีครับ ที่นี่มีอะไรบ้างครับ
จริงๆแล้วที่เนี่ย SUPstation ค่ะ หลักๆเลยคือเราจะสอนเอ่อเอ่อกีฬาทางน้ำก็จะเป็นเอ่อ
ครับ
SUP board ก็คือ stand up paddle board แล้วก็จะมี e-foil แล้วก็จะมีเอ่อการพาย SUP ไปท่องเที่ยวใช่ SUP ท่องเที่ยวตรงนี้ก็จะมีเอ่อวัดใกล้ๆค่ะชื่อวัดศาลเจ้า
ที่วัดนี่มีอะไรน่าสนใจบ้างคะ
ก็ ของเด็ดเขาเลยคืออาหารค่ะกุ้ยช่ายก๋วยเตี๋ยวเรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ที่เด็ดสุดคือสายมูต้องชอบค่ะ
ครับ
อ่าจะมีเซียนแปะเซียนแปะโรงสีใช่
ขอเลขเราไปเลยไหม
พายไปมูกันค่ะ
ได้ ถ้างั้นเราไป วันนี้เราพายไปเลยเนาะ
ได้เลย
แล้ววันนี้เนี่ยน้องเอมเนี่ยจะพาผมมาเล่นโยคะกลางน้ำมันมีความพิเศษยังไงครับ
ก็ตรงนี้นะคะคือจริงๆแล้วอะโยคะบนบอร์ดเนี่ยก็จะเหมือนโยคะบนบนอาสนะทั่วไปแต่แค่เอ่อการโยคะบนบอร์ดเนี่ยจะให้ความเอ่อแกนกลางลำตัวเนี่ยแข็งแรงมากขึ้นเพราะว่าเราต้องใช้ balance
ผมต้องมีทักษะอะไรพิเศษไหมครับ
สำหรับมือใหม่ได้หมดเลยค่ะ ถ้าเราดูว่าเอ่อกลุ่มนักเรียนเราเป็น beginner ใช่ไหมเราก็จะใช้ท่าง่ายๆที่ไม่ยากมาก
งั้นเราไปเริ่มกันเลย
พร้อมไหมเอ่ย
มาพร้อม
ใช่ค่ะพร้อมค่ะ
ที่มาที่ไปของ SUP board เนี่ยครับมันมาจากอะไรทำไมอยู่ดีมันมันมาเป็นทรงนี้ได้เนี่ย
จริงๆแล้วมันมันเริ่มมาจากเอ่อพวกนักเซิร์ฟค่ะแล้วก็เรือพายพวกแคนูคายักระหว่างที่นักเซิร์ฟหรือว่านักแคนูเนี่ยเขาว่างว่างจากคลื่นเขาก็เลยเอามาผสมกัน
ครับ
โดยการเอาไม้พายจากเซิร์ฟอ่าแคนูเนี่ยค่ะมาขึ้นมายืนบนเซิร์ฟแล้วก็เลยเกิดกีฬาตัว SUP board ขึ้นมา
อ่า
มันมาจากทางฮาวายค่ะทางอ่าลักษณะของ SUP board จะมีทั้งหมดสามรูปทรงค่ะ
ครับ
รูปทรงแรกจะเป็นทรงหัวมนแบบนี้อันนี้จะคล้ายๆเอ่อทรงเดียวกับเขาเรียกว่า longboard
ครับ
จะเหมือนทรงเหมือน longboard surf ค่ะ จะหัวมน อันนี้ก็คือจะพายได้ทุกสภาพน้ำ แล้วก็จะเป็นทรงหัวแหลมแบบนี้ค่ะ เขาจะเรียกว่า touring touring ก็คือจะเหมาะกับการเดินทางไกล หรือว่าสำหรับคนที่แบบว่าไม่ได้ไปโต้คลื่น ภายในแม่น้ำภายในบึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะแหวกน้ำดี แล้วก็อีกแบบนึงก็จะเป็นเป็น racing ค่ะ
อย่างนี้ไหมใช่หัวแหลมๆนี่ไหมครับ
อ่ายาวๆแบบนี้ค่ะแหลมๆยาวๆเนี่ยจะจะเล็กกว่า
เนี่ยผมเห็นแล้วแบบดูแบบเหมือนแบบ หางยาวบ้านเราอะนะ
ใช่ จะคล้ายๆเรือหางยาว จะเล็กกว่า รูปทรงเขาจะแคบกว่า ก็จะยืน balance ตัวยากกว่า แต่จะซิ่งกว่า
อืม แล้ววันนี้เราพายทรงไหนครับ
วันนี้เราพายทรง all round ค่ะ all round all round คือทุกสภาพน้ำหัวจะมนค่ะ
ก็แปลง่ายๆว่าน่าจะง่ายสำหรับผมวันนี้
ใช่ การที่เราจะเอาไม้พายจกน้ำอ่ะ กวักน้ำก็คือจะเอาด้านที่เป็นเหมือนมือเนี่ยค่ะ เหมือนช้อนค่ะ หรือว่าถ้าสังเกตง่ายๆของที่
ซึ่ง
SUPstation ก็จะมีสติกเกอร์ตรงนี้แหละค่ะ ให้หาสติกเกอร์ไปด้านหน้าเสมอ ความสูงที่ดีค่ะ เราจะเอาไม้พายไว้ด้านข้างลำตัวแบบนี้ค่ะ แล้วก็เปิดล็อก เสร็จแล้วยืดไม้พายมือมือด้านซ้ายหรือด้านขวาก็ได้ค่ะ จับตรง handle ด้านบนหนึ่งคืบจากศีรษะ มืออีกหนึ่งข้างที่ว่างค่ะ อันนี้เขาเรียกว่า shaka เนาะ สัญลักษณ์ของฮาวายก็คืออ่า aloha shaka ใช่ค่ะ
เน่ ท่านี้
วางไว้บนศีรษะแบบนี้ค่ะ อันนี้คือความสูงมาตรฐานสากลที่ที่กำลังดี ใช่ใช่
ผมเห็นครูอ้อมดูง่ายมากเลย
ใช่
เอานิ้ว
วาดให้เพื่อนใช่
หนึ่งคืบดูนะครับนี่หนึ่งคืบผมนะ
นี่ค่ะหนึ่งคืบ
วางบนบนศีรษะนะ
วางบนศีรษะ
ดูสิดูครูอ้อมแปะกันง่ายดูแล้วดูผมสิ
<laughs>
แปะมันไม่แปะกันอะโปตามันต้องแปะกันก่อน
ประมาณอีกนิดนึงก็ได้ค่ะ
อ๋อ
ใช่
โอเคโอเคโอเค
ใช่ประมาณ ถ้าเกิดบางรุ่นไม้พายอะค่ะ ตรงเนี้ยเขาเป็นฟรีเนาะ ให้เราจับตัว handle ด้านบนกับใบอะค่ะ ให้มันขนานกัน เราจับแล้วปุ๊บใบตัว handle มันเบี้ยวอย่างเงี้ยค่ะ เวลาเราพายมันก็จะไม่กินน้ำ ต่อไปเรามาดูเรื่องของบอร์ดนะคะ ตัวบอร์ดเนี่ยค่ะ จะมีทั้งหมด สาม ตำแหน่ง จะมี nose หัวบอร์ด center ตรงกลาง แล้วก็ tail ด้านหาง สิ่งสำคัญที่สุดของการพายบอร์ด หรือว่าเล่นกีฬาพวกเกี่ยวกับบอร์ดเนี่ยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น surf หรือ SUP board เนี่ย ด้านหลังอะค่ะคือจุดอันตราย ก็คือตรงด้านล่างจะมีฟิน ถ้าโดนกระแทกเข้าไปไม่ฟินค่ะ <laughs> ใช่
อืม คมเหมือนกันนะครับเนี่ย
อย่าลืมนะคมค่ะ
คมนะ
ขาอ้อมแตกมาเยอะแล้วค่ะ <laughs> ต่อไปค่ะ การเล่น SUP board หรือว่า surfboard เองเนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ safety first สิ่งสำคัญยังไงก็ต้องใส่สาย leash หรือว่าสายรัดข้อเท้าค่ะ ใส่ไว้ตรงไหน ใส่ไว้ด้านซ้ายหรือด้านขวาของข้อเท้าหรือใต้หัวเข่าได้ค่ะ สมมุติเราขาเล็กเท้าเล็กเนาะ เราใส่ไว้ใต้หัวเข่าตรงนี้ได้ค่ะ อ่า อย่างแรกวิธีการสังเกตตัวด้านตุ่มอันนี้ค่ะ ของสาย leash ทุกรุ่นเลย จะมีตุ่มตรงนี้ให้หันออกนอกตัวอ่าถ้าไว้ตรงข้อเท้าใช่ไหมคะ ใส่ล็อกไว้แน่นๆ ไม่ต้องแน่นมากนะคะ เดี๋ยวเลือดไม่เดิน
<laughs> คราวนี้ในการยืนบนบอร์ด
เดี๋ยวมา วิธีการยืนบนบอร์ด เวลาเราจะขึ้นบอร์ดค่ะ ให้ให้จำได้เนอะว่าด้านหลังมันมีฟิน เพราะฉะนั้นให้เราตีขาว่ายมา
ครับ
ตรงกลาง ให้เกาะขอบด้านข้างบอร์ด ตีขาให้ขาลอยค่ะ แล้วก็ดันตัวขึ้น คล้ายๆขึ้นขอบสระว่ายน้ำมาดันตัวขึ้นตีขาขึ้นปุ๊บ แล้วเอาเอาตัวเนี่ยเกยบอร์ดเอาไว้ เสร็จแล้วโทษนะคะ เตะขา ตะเกียกตะกายก็ได้ค่ะ
อื
ขึ้นมานอนบนบอร์ด
ม
ระยะการจับไม้พายที่ดีค่ะ ให้จับไม้พายค่ะ ซ้ายขวาข้อศอก เก้าสิบ องศา ยืดขึ้น ปากไม้พาย พายเข้าหาตัว สลับด้านพาย สลับมือ ไม่ต้องหมุนไม้พายเลยค่ะ พายขวา อันนี้คือการเดินพายทางตรง แต่ถ้าเมื่อไหร่เราจะเบรก ให้เอาไม้พายปักลาลงไปในน้ำอย่างนี้ แล้วก็ค่อยๆพายย้อนกลับ วิธีการเลี้ยวครั้งที่สอง จับไม้พายขนาน วาดออกเป็นครึ่งวงกลมจากหัวบอร์ดไปท้ายบอร์ดอย่างนี้ค่ะ เพราะพอเรายืนเนี่ยค่ะ ตำแหน่งของการจับไม้พายเราจะเปลี่ยนละ มือบนเราจะจับ handle ด้านบนแบบนี้ เหมือนเดิมค่ะ พายตรงเดินหน้า พายตรงเดินหน้า ถ้าจะเลี้ยวค่ะ วาดออก เอื้อมออก อันนี้หัวบอร์ดก็จะเลี้ยว ลองขึ้นบอร์ดลองขึ้นลงก่อนค่ะ
โยนมาให้ผมหน่อย
ใช่ ใส่สายรัดข้อเท้าก่อนอย่างแรกเลย safety first
อ๋ออ๋อนี่ผมยังไม่ได้อยู่ในในน้ำใช่ไหม
<laughs>
นี่ครับท่าที่อ้อมนั่งตอนแรกเนี่ย
ใช่ นั่ง นั่ง อุ้ย
นี่ก่อนปึ๊บมาได้ปึ๊บ อันนี้
ใช่
นี่นะ แค่นี้ผมก็ตื่นแล้วเมื่อกี้มาอย่างง่วงๆอยู่เลย squat squat
เราจะใช่ เราจะ เราจะรีแลกซ์ขากับหัวเข่านิดนึงอ่ะ เราจะได้รู้สึกไม่เกร็ง
ปึ๊บ
อ่าเอม
อ่ะเอมครับ
สมมุติตกน้ำ ตีขาก่อน ตีขา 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 ใช่ค่ะ ขึ้นตรงกลางเบาะ ใช่ เตะขาไปด้านหลัง เตะ ใช่ลูก ใช่ใช่ อันนี้คือระยะคานงัดที่ดี อันนี้คือพายตรง สลับด้านพาย ทีนี้เราจะยืนละ จับไม้พายไว้ด้วยค่ะ ใช่
เทคเดียวผ่าน
ถูก ก็เอามือบนจับใช่ค่ะ ย่อ ใช่ สลับด้าน ซ้ายขวา ตามองตรงไปด้านหน้า ใช่ ทีนี้เราลงจริงกันดีกว่า เดี๋ยวเราไปหยิบชูชีพกันก่อนนะคะ
ชิลมากครับตอนนี้ รู้สึกว่า turn pro แล้ว จริงมานั่งอย่างนี้ก็สบายเหมือนกันนะครับเนี่ยจริง
รู้เลยค่ะว่าคนหิว
ขอขอบคุณน้องเอมมากๆเลยครับที่นัดมาแต่เช้า ตอนนี้เนี่ยตาผมนะครับไม่มองอย่างอื่นเลย
<chuckles> มองแต่อาหารบนโต๊ะแน่นอน
ทั้ง เมื่อกี้เนี่ยจับในนาฬิกาครับ burn แคลอรี่ไปเยอะมาก
ของเอม burn ไปประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า กิโลแคล
ของผมสองร้อยสี่สิบ
ก็เกือบสองร้อยนะ
แคล
โอ้โฮ
โอ้ รู้สึกสนุกด้วยแล้วก็เหมือนแบบได้ได้ผ่อนคลายไปด้วยในตัว
ใช่
ก็วันนี้ต้อง
เติมพลัง
ขอบคุณครูอ้อมมากๆครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
แล้ว อี พี ต่อไปนะครับ เราจะไปทำอะไรติดตามชมกันนะครับ วันนี้ขอตัวก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ แจกอาวุธครับ ก่อนจะเริ่มกินกันนะครับ ใครที่หา activity ทำนะครับ ก็ลองนัดจองกันได้เลยนะครับ ที่ Substation นะครับ
ใช่
เบอร์โทรอยู่ตามนี้แล้วนะครับ จองกันเลยนะครับ
ใช่
แล้วก็ว่างๆมาเล่นกัน
ได้เลย
โอเคครับ
ค่ะ
ขอตัวครับ